I am shy มีคนเขาโทรมา เขาจะจ้างงานแก
คุณย้ายทุกอย่างเข้ามาคืนนี้ได้เลย
คืนนี้
ผมจะแชร์ทุกเรื่องที่พี่ทำไว้ จะแชร์ให้ทุกคนฟัง
ฉันทำทุกอย่างเพื่อแก
งั้นผมขอพี่ฉัด
คนเป็น PA ไม่มีสิทธิ์รักเจ้านายแล้วค่ะหนูมีอะไรจะถามอ่ะ ระหว่างไข่ยางมะตูมอ่ะขาวกับอีกอันหนึ่งนะ ไข่เยี่ยวม้า กลมกล่อม นุ่ม ลึก
คนไม่มีความรู้สึกแบบพี่เนี่ยไม่มีวันเข้าใจหรอก
ฉันทำทุกอย่างเพื่อแก พวกคุณคิดที่จะบริหารบริษัทธนกิจแทนผมเหรอ พวกมันมีฝีมือ กูไว้ใจใครไม่ได้